สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 21 กันยายนนะคะ วันนี้เราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับคลิปการเขียน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกเขียนภาษาอังกฤษตัว K ใหญ่กับตัว K เล็กนะคะ วันนี้ตัวหนังสือมันก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว K ใหญ่นะคะ สังเกต ตัว K ใหญ่มีเส้นตรง ตัว K ใหญ่มีเส้นเฉียง แล้วก็มีเส้นเฉียง สังเกตจะมีเส้นตรงหนึ่ง เส้นเฉียงสองเส้น ทีนี้วิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆเขียนเส้นตรงลงมาก่อนนะคะ ให้จุดที่เส้นด้านบนสุดนะคะ จุด ลงเส้นตรง ยกดินสอ จุดตรงเส้นกลางนะคะ จุดตรงที่เส้นกลางขึ้นเส้นเฉียง ลงเส้นเฉียง ทีนี้ตอนลงเส้นเฉียงให้เด็กๆสังเกตจุดของคุณครู คุณครูจะไม่ได้เริ่มตรงกลาง แต่คุณครูจะขึ้นเส้นเฉียงไปนิดนึงนะคะ แล้วคุณครูจะลงเส้นเฉียงมาหาจุดนะคะ สังเกตให้ดี อีกหนึ่งรอบนะคะ จุด ลงเส้นตรง ยกดินสอ จุดที่เส้นกลาง ขึ้นเส้นเฉียง ยกดินสอ ให้เลยเส้นกลางไปนิดนึงนะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีจุดบอกอยู่นะ จุดแล้วก็ลงเส้นเฉียง อันนี้ก็คือวิธีการเขียนตัว K ใหญ่ ทีนี้เรามาดูตัว K เล็กบ้างนะคะ K เล็กสังเกต ตัว K เล็กเนี่ยหางจะยาวนะคะ จุดที่เส้นด้านบนสุด จุด ลงเส้นตรง ยกดินสอ เริ่มที่เส้นกลางขึ้นเส้นเฉียง สังเกตเวลาที่เขียน K เล็ก ให้จุดที่เส้นกลางทั้งสองเส้นเลย ต่างกับ K ใหญ่นะคะ แล้วก็ลงเส้นเฉียง K เล็ก จุดที่เส้นกลางขึ้นเส้นเฉียงบน จุดที่เส้นกลางลงเส้นเฉียงล่าง แต่ตัว K ใหญ่ ตัว K ใหญ่จะไม่เริ่มที่เส้นกลางทั้งสองเส้น จะเริ่มเส้นกลางแค่เส้นเดียว พอเส้นล่างให้เลยเส้นกลางขึ้นไปนิดนึงแบบนี้นะคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ จุด ลงเส้นตรง ยกดินสอ จุดที่เส้นกลางขึ้นเส้นเฉียง ยกดินสอ จุดที่เส้นกลาง ลงเส้นเฉียง ยกดินสอ สังเกต ลงเส้นเฉียงเนี่ย สังเกตหางมันจะตรงกันนะคะ ขึ้นเส้นเฉียงกับลงเส้นเฉียงเนี่ย มันจะอยู่ตรงกันนะคะ แต่ก็ให้เด็กๆสังเกต เพราะคุณครูจะมีจุดไว้ให้เด็กๆเขียนมาหาจุดของคุณครูอยู่แล้วนะคะ มันไม่ยากนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆฝึกเขียนจนเสร็จ แล้วก็ส่งให้คุณครูตรวจเหมือนทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเขียนตัว K ใหญ่กับ K เล็กเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ